วัสดีครับพบกับทีมงาน Key House นะครับ วันนี้มาทำกุญแจเป็นรถ Volks Caravelle นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ทำกุญแจเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เป็นกุญแจตัวแท้เลยนะครับ ก็คือมีรีโมททั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ มีล็อกกดล็อกแล้วก็เปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเปิดท้ายนะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบการใช้งานกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบการใช้กุญแจนะครับผม อ่าก็บิดได้ตามปกตินะครับผม อ่าอันนี้ล็อกอยู่นะครับ อ่าเราจะทำการปลดล็อกนะครับ ตอนตอบสนองนะครับ ลองเปิดครับแล้วปิด แล้วเราลองกดปุ่มล็อกดูครับ ตอนตอบสนองนะครับ ล็อกอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปทำการทดสอบประตูสไลด์ซ้ายขวาดูนะครับผม อ่า เดี๋ยวประตูสไลด์นี่นะครับ อ่า ประตูสไลด์ข้างได้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบการสไลด์ประตูฝั่งด้านซ้ายมือกันดูนะครับ นี่นะครับ ประตูสไลด์ซ้ายนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบการสตาร์ทดูนะครับผม ตัวนี้เป็น Volks Caravelle ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โอเค เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิด on นะครับ รุ่นนี้ต้องเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็บิดสตาร์ท การสตาร์ททำงานสมบูรณ์แบบนะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจทำกุญแจโฟล์คนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก ห้า หก หก Key House ขอบคุณครับ